ครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาห่อน้อยหนาฝ้ายเขียวเกษตรครับ ครับ อันนี้จะเป็นแดงอิสราเอลครับ ปีนี้เป็นน้อยหนาหนักครับ ออกทีหลังเขาเลย ครับมีอยู่สองต้นครับยังไม่ได้ทำกิ่งพันธุ์เลยครับ โอ้มะขามมะขามเทศอะไรเพชรสีชมพู ใหญ่ไวมากครับปลูกพร้อมกับฝรั่งโอ้โห ต้นโคตรใหญ่เลย รกครับส่วนนี้ เนี่ยมะพร้าวผมรู้สึกว่าจะไม่รุ่งครับตายหมด ด้วงฉีดยาไงก็ไม่หายครับเนี่ย อนาคตไม่รุ่งครับมะพร้าว มะพร้าวหลายต้นตายหมด ไม่มีเหลือ ส่วนนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาครับ อันนี้ก็มาห่อฝรั่ง ไม่ค่อยงามครับฝรั่งส่วนนี้ ขนาดอยู่ใกล้น้ำนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ห่อไปหลายลูกครับ กล้วยก็ไม่ค่อยงามปลูกอะไรไม่ค่อยได้กินนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้มาดูแลครับ ปลูก ถ้าทำเกษตรนี่ต้องใจรักครับต้องเอามันดูแลให้น้ำให้ปุ๋ย นี่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาซะด้วยเลย นี่ครับอันนี้ก็ตอนกิ่งไปขายหลายรุ่นแล้วครับไอ ไอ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  <laughs> ละมุดก็สวยมากเลยครับ แล้วก็มีละมุดสาลี่ยักษ์ นี่ครับมะพร้าวต้นนี้ออกลูกนะ ใส่จะต้องออกครับ ผมไม่ท้อเลยปลูกมะพร้าว สู้ด้วงไม่ไหว ฉีดยายังไงก็แล้วอะไรก็แล้ว ครับไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปชมบอนไซครับบอนไซมะขาม เรายังไม่ได้ตัดต้นเลยครับ มะขามผ่ารากครับ น้อยหนาไม่ค่อยได้กินครับก็ลอกกินเหมือนครับอันนี้เป็นน้อยหนาบ้าน ขนาดดิบๆมันยังกัดเลยครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเพื่อนๆ พาไปชมบอนไซมะขาม ทำไม่เยอะครับมะขาม ต้นนี้ไม่ได้ตัดต้นเลยครับ ต้องเอากล้วยออก เดี๋ยวจะเอาฝรั่งมาลงครับสวนนี้ ตอนตอนมาจากสวนนู้นนะครับ นี่พาไปชมไฮไลท์ไฮไลท์ ขุดหลุมไว้คอยครับรอฝนครับ เอาฝรั่งมาลงครับ ครับมะขาม มะขามลีลา ใส่ไว้ในท่อ พี วี ซี ไอ้ตรงนี้มันไม่มีกิ่งครับ ผมก็เลยเอากิ่งบนมาทาบ รู้สึกจะติดแล้วครับเดี๋ยวค่อยตัดออกพอติดปุ๊บตัดออกหนึ่ง เจาะตรงนี้ออกครับ กิ่งหลัง กิ่งหน้า ยอดจบแค่นี้ครับ น่าจะโอเคครับ นู่นครับมะขามมีเยอะครับ ประมาณสามสิบกว่าต้น นี่ครับมะขามเสียบราก ไอ้ต้นนี้มันไม่มีรากครับผมเอาต้นเล็กมาเสียบครับติดครับเนี่ยเสียบไว้สามต้นครับ สามสี่ต้น มีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยครับมะขามมะขามรากหยงครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆต้องรีบกลับแล้วครับ ฟ้าฝนมาแล้วครับ โอ้งาช้างแดงไม่เคยได้กินนะครับ ก็เรากินหมด สวัสดีครับ